โอ้โหเช้านี้ สบายสบายอีกแล้วฮะกาแฟ ดำของน้าเล็กเนี่ย กับบรรยากาศดอกไม้สวยๆฮะ Black and White นะฮะนี่เห็นไหม กาแฟดำกับดอกไม้สีขาว สวยงามสดชื่นฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ก็สบายสบายนะ อากาศช่วงนี้ถือว่า กำลังแบบพอดีสำหรับ เราคนไทยฮะ24 องศา โอ้โห ถือว่าสบายสบายเหมือนกับเราเปิดแอร์นอนเลย เช้าเช้า มีแสงแดดมา แบบ ไม่ได้รุนแรงไม่ได้ เข้มมากนะกำลังพอดีเลย น้าเล็กก็ตื่นเช้ามาก็จิบกาแฟ ดำสักหน่อยแล้วก็มารับแสงแดด มาชมธรรมชาตินะ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้น พุดศุภโชคนะ เขาเป็นไม้ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ ออกดอกสวยงามนะตัดแต่งเป็นพุ่มก็สวย แต่ว่าดอกเขาเนี่ย ไม่มีกลิ่นนะไม่หอม แต่ว่าความสวยงามเนี่ยไม่ธรรมดาจริง โดดเด่นฮะ ดอกเล็กๆนะ สวยๆแล้วก็ ไม้ตัดเป็นทรงพุ่มนะสวยงาม เดิมทีปลูกใส่กระถางนะตัวนี้แต่ว่า ยุงรบกวนมา ปลูกใส่กระถางอะ มันก็ต้นเล็กนิดเดียวนะ เปลี่ยนเนี่ย เอาลงดินโอ้โห ได้ ต้นเป็นพุ่มสูงใหญ่เรื่อยๆนะขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ก่อนต้นสูงประมาณสัก80 เซนนะตอนนี้ สูงเกือบ2 เมตรแล้ว เนี่ย ให้ดอกทั้งปีฮะนะ สวยงาม เพราะฉะนั้นใครที่มองหาไม้ดอกสีขาวนะ พุดศุภโชคนี่ก็น่าสนใจ หรือว่า อยากจะได้เป็นไม้พุ่ม ตัดแต่งได้ เนี่ย พุดศุภโชคนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ น่าปลูก ให้ดอกทั้งปีไม่ว่าหน้าร้อนหน้า ฝนหน้าหนาวนะ สวยจริงๆฮะ เดี๋ยวดู ลักษณะลำต้นเขาเป็นยังไง เนี่ยเป็นพุ่มใหญ่สวยเลย ดอกเต็มต้นฮะ ถ้าตัดทรงแบบ คริสต์มาสเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะ ใบเขาใบเล็กๆฮะนะ ใบเล็กเหมือนกับ ต้นดอกแก้วอะใบมันวาวเลย นะ ใบ เรียวแหลมเนี่ยใบสวยสีเขียวแบบ เขียวเข้มเขียวมรกตเลย ดูลำต้นของเขาฮะ เดิมที่ เอาลงดินนะตอนนั้นนะต้นประมาณเนี้ยนะประมาณอย่างเงี้ย ก่อนที่เลี้ยงในกระถางฮะโอ้โหดูกิ่งก้านสาขาเขาแบบ เยอะมากๆเลยฮะเนี่ย ดูฮะ ดอกเต็มต้นจริงๆนะ ปลูก ไปแล้วฮะกลางแดดฮะไม่ต้องไปสนใจเลย ก็ ชอบดินทั่วไปเหมือนกับไม้ทั่วไปเนี่ยแหละ ลงดินดินร่วนปนทรายนะได้ทั้งนั้น ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกเนี่ยแหละ ดีมาก ใครอยากจะให้โดดเด่นเร็วก็นะปุ๋ยเคมีก็ว่ากันไปนะแต่ ธรรมชาติพวกนี้ ปุ๋ยคอกก็โอเคละ ก็ชอบความชุ่มชื้นฮะน้ำก็ธรรมดานี่แหละนะก็ รดวันละครั้งแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลา 3-4 วันครั้งก็ยังได้นะ เนี่ย คืออยู่ที่นี่ เทพมิตรเนี่ย ดูแลทุกวัน รดเช้ารดเย็นโอ้โห ชุ่มชื้นเนี่ยชอบนะฮะดอกอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครขยันเนี่ยรดเช้ารดเย็นเนี่ย รับรองฮะ สวยงามแน่นอนนะ ดอกพรั่งพรูแน่นะ ดูไกลๆดูยังไงก็สวยดูยังไงก็โดดเด่น เดี๋ยวเราดูดอกใกล้ๆเลยว่า ความสวยงามของดอกเขาเป็นยังไงนะดูแบบภาพมาโครกันเลย นี่ ดอกของเขาเนี่ย เป็นกลีบ 4 กลีบนะ5 กลีบนะ5 กลีบนะ เป็นกลีบเวียน เหมือนกงจักรครับ นี่ เหมือนใบพัดจักรเลยฮะสวยงามฮะนะเนี่ย ตรงกลางก็จะมีสีเหลืองๆหน่อย เสียงเดียวไม่หอมนะถ้าหอมเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยฮะ เช้าๆมาชมบรรยากาศแบบนี้ก็มีความสุขฮะเนี่ย ให้ผ่อนคลายฮะ เนี่ยดูดอกตูมเพียบเลยพร้อมที่จะบานทดแทนกันเรื่อยๆนะ ดอกดกพลูจริงๆ เนี่ย ดอก พุดศุภโชคฮะ อ่ะครับผมเช้านี้ก็มาจิบกาแฟชมดอกไม้สวยๆกับ ลมเย็นๆหน้าหนาวนะครับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า จิบกาแฟเพลินๆไปด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ